สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง เอส เค Auto Garage ของเราอีกครั้งครับ วันนี้เรามีรถกระบะสุดแกร่งและพรีเมียมจากอเมริกาที่ทุกคนรอคอยกันมานาน นั่นก็คือ All New สองพันยี่สิบหก Ford Ranger รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการปรับดีไซน์ทั้งภายนอก ภายในและสมรรถนะที่โดดเด่นยิ่งกว่าเดิม รุ่นนี้ไม่ใช่แค่กระบะธรรมดาแต่เป็นกระบะที่รวมเอาความหรูความอเนกประสงค์และความแข็งแกร่งไว้ในคันเดียว เรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งตัวสำคัญของ Isuzu D-Max Toyota Hilux Revo และ Mazda บี ที ห้าสิบ ในตลาดไทยเลยครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Ford Ranger ต้องบอกเลยว่ามันเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนจากรุ่นก่อน Ford ใช้แรงบันดาลใจจาก เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ กระบะ full size ระดับตำนานในอเมริกา ทำให้ Ranger ดูแข็งแรงดุดันและภูมิฐานมากขึ้นด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำด้าน พร้อมโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ตรงกลางตกแต่งด้วยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ดีไซน์ใหม่ในรูปแบบ C-Shape Signature ดูล้ำสมัยมากๆ ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่คมชัดเพิ่มความสปอร์ต ส่วนกันชนหน้าดูหนาและทรงพลังมากขึ้น มีการออกแบบช่องระบายอากาศใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของลม มุมมองด้านข้างยังคงเอกลักษณ์ของ Ranger ด้วยแนวเส้นข้างตัวถังที่ดูแข็งแรง เสริมด้วยโป่งล้อขนาดใหญ่ที่รับกับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด และ ยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวเลดและมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถช่วยเพิ่มความพรีเมียม ด้านท้ายของรถมีการออกแบบไฟท้ายเลดทรงตั้งแนวตั้งเหมือนกับ Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ และยังมีคำว่า Ranger ปั๊มนูนบนฝาท้ายดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวฝากระบะท้ายเปิดง่ายด้วยระบบช่วยผ่อนแรง และยังมาพร้อมกันชนหลังสีดำด้านพร้อมบันไดข้างเพื่อขึ้นกระบะได้สะดวกมากขึ้น เมื่อเราก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร ความรู้สึกแรกคือความหรูหราและเทคโนโลยีระดับพรีเมียม ภายใน สองพันยี่สิบหก Ford Ranger ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยใช้วัสดุคุณภาพสูงทั่วทั้งห้องโดยสาร แผงคอนโซลกลางแบบใหม่มาพร้อมหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาด สิบสอง นิ้วรองรับระบบ Sync ห้า ใหม่ล่าสุดที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอแสดงผลผู้ขับเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นโหมดขับเคลื่อน ระบบความปลอดภัย และข้อมูลเครื่องยนต์ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูง ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและระบบทำความร้อนในบางรุ่น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแบบใหม่พร้อมปุ่มควบคุมครบถ้วน ส่วนคอนโซลกลางติดตั้งเกียร์แบบ electronic shifter ที่ให้ความรู้สึกหรูหราเหมือนรถ เอส ยู วี มากกว่ารถกระบะทั่วไป ด้านหลังยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังและช่องชาร์จ ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี ครบถ้วน ระบบเครื่องเสียงก็จัดเต็มด้วยลำโพง Bang and Olufsen แปด ตัวให้เสียงกระหึ่มสมจริงเหมาะสำหรับคนที่รักความบันเทิงในระหว่างเดินทาง ส่วนพื้นที่เก็บของภายในรถก็มีมากขึ้น มีช่องซ่อนของใต้เบาะหลังและในแผงประตูเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้งานจริง พูดถึงสมรรถนะกันบ้าง สองพันยี่สิบหก Ford Ranger มาพร้อมขุมพลังที่หลากหลายให้เลือกตามตลาด แต่ในเวอร์ชั่นไทยคาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร บีเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ อีกทั้งยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบใหม่ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง หก รูปแบบเช่น Normal Eco Town Hall Slippery Mud Roots และ Sand เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพถนนในประเทศไทย ช่วงล่างของ Ranger สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงใหม่หมดทั้งด้านหน้าแบบ Double Wishbone และด้านหลังแบบ Leaf Spring ที่ให้ความนุ่มนวลมากขึ้นแต่ยังคงความแข็งแรงเมื่อบรรทุกของหนักหรือขับในเส้นทางออฟโรด ระบบเบรกขนาดใหญ่พร้อม เอ บี เอส อี บี ดี และระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ทำงานร่วมกับระบบช่วยลงเขา Hill Descent Control และระบบป้องกันการลื่นไถล Traction Control เพื่อให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นคงมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของ Ranger คือระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง Ford Company Pilot สามร้อยหกสิบ ที่รวมฟีเจอร์อัจฉริยะมากมาย เช่นระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีคนเดินตัดหน้า ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยให้อยู่ในเลน Lane Keeping System และระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Monitoring ทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในด้านสมรรถนะการขับขี่จริง Ford Ranger สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกมั่นคงและทรงพลังทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง พวงมาลัยมีความแม่นยำสูงตอบสนองได้ดีในทุกโค้งและช่วงล่างที่ถูกจูนมาให้รองรับทั้งถนนเรียบและออฟโรดได้อย่างลงตัว เวลาเข้าโค้งความเร็วสูงตัวรถนิ่งมากกว่าเดิมและเสียงรบกวนจากภายนอกลดลงอย่างเห็นได้ชัด Ford ใช้เทคโนโลยี Active Noise Cancellation และฉนวนกันเสียงรอบห้องโดยสารทำให้ห้องโดยสารเงียบและหรูเหมือนรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียม ในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนั้น จากข้อมูลทดสอบเบื้องต้น สองพันยี่สิบหก Ranger ทำได้ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้ และแน่นอนครับหลายคนอยากรู้ราคากันแล้ว สองพันยี่สิบหก Ford Ranger ในตลาดประเทศไทยคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า หรือต้นปี สองพันยี่สิบหก โดยมีราคาประมาณเริ่มต้นที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจแตะถึง หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นท็อปอย่าง Wildtrak หรือ Platinum ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบขับเคลื่อนที่เลือก ถ้าดูจากภาพรวมทั้งหมด สองพันยี่สิบหก Ford Ranger ถือเป็นหนึ่งในกระบะที่ครบที่สุดในยุคนี้ทั้งในด้านความหรูความปลอดภัยสมรรถนะและเทคโนโลยี Ford ทำการบ้านมาดีมากทั้งดีไซน์ภายนอกที่ดุดันภายในที่หรูหราและเครื่องยนต์ที่ทรงพลังตอบโจทย์ทั้งใช้งานในเมืองและลุยออฟโรดได้อย่างมั่นใจ สรุปได้เลยครับว่า Ranger สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่รถกระบะสำหรับใช้งานทั่วไป แต่มันคือกระบะพรีเมียมที่ตอบโจทย์ทั้งไลฟ์สไตล์และความสมบุกสมบันในคันเดียว ใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ให้ทั้งความแกร่งและเทคโนโลยีระดับสูง นี่แหละคือตัวเลือกที่น่าสนใจมากในปี สองพันยี่สิบหก และนี่คือรีวิวแบบละเอียดของเราในวันนี้สำหรับ All New สองพันยี่สิบหก Ford Ranger หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง เอส เค Auto Garage ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่กำลังจะมาถึงในประเทศไทยอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ